อีกครึ่งชั่วโมง ยินดีที่ไม่รู้จักนะ
ฮะ
ไม่ไปทำงานเหรอ
ใช่
กำลังจะไปเหรอ หรือว่า
อืมเพิ่งติดตมเข้ามา
อ๋อ คนเยอะไหม
<laughs> สิบห้าสิบเจ็ด
อ๋อ จริงเหรอ
ใช่
ยูต้องเบียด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 
ใช่ใช่ใช่
ยูชอบคนแบบไอไหม เราไปคุยกันที่อื่นดีกว่า
ชอบนะ
ทุกคนเราจะบอกเขายังไงดี เร็ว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  ทุกคนเราจะบอกเขายังไงดี รู้รู้สึกยังไงอะ
รู้สึกยังไงหมายถึง
ก็มันดีไหมที่แบบเป็นแบบนี้ มันดีไหมที่ไอเป็นคนแบบนี้
อืมดีนะมันดีมากๆเลยแหละ
ยูลองอธิบายมาหน่อยได้ไหม
อธิบายว่า
ก็มันดีมากๆยังไงอะ
มันก็รู้สึกเหมือนมีคนสนใจ
ลองอธิบายออกมาเลย
อธิบายไม่ถูกมันก็รู้สึกมากกว่านี้ไม่ได้อะเพราะว่ามันเป็นแค่แฟนเดย์ปะถ้ารู้สึกมากกว่านี้มันก็จะเจ็บอีก
โอ้ยตาเตือนไป อยู่ได้เตรียมใจอะไรมาบ้างปะเนี่ย
เตรียมใจอะไรมาบ้างหมายถึง
เออไอไม่ได้อยากให้ยูรู้สึกแบบนี้ ไอแค่อยากให้มีความสุขที่สุดในวันที่ยังอยู่ด้วยกัน ยูเข้าใจความหมายของไอไหม ถ้าเรารักกันได้แบบนี้ทุกวันมันก็ดีถูกไหม
ครับก็ถูก
ไอเข้าใจอยู่นะ แล้วไอก็เข้าใจตัวไอเองด้วย อย่างเงียบแบบนั้นสิที่รัก
ก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อก็เลยเงียบ
ยูคุยกับไอมาได้เลยตรงๆ เพราะว่าเรายังมีโอกาสได้คุยกันอยู่ตอนนี้
ว่าแต่ทำไมเราถึงไม่ใส่รองเท้าอ่ะ
ก็ฝนมันตกอ่ะ ไอเอารองเท้าไว้หลังรถแล้ว
อยากฟังเพลงอ่ะ
มันยังไม่พร้อมที่จะรักที่จะรัก มันอยากพักมันยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมจะคบใคร ไอจะไม่ปิดโอกาสอยู่นะ วันนี้เป็นวันดี และอีกอย่างหนึ่งไอก็ไม่รู้ว่ายูไม่เคยมีแฟนมาก่อนอะ แต่ไออะ เจ็บมากๆ อย่างที่ไอเคยเล่าให้ยูฟังเมื่อวานอะ ยูเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ไอไม่อยากเจอเหตุการณ์แบบนั้นอีกแล้วอะ ไอ อาจจะดูไอเป็นคนใจร้ายก็ได้นะ แต่ไอพูดกับยูไปตรงๆอะ ยูคิดว่ายูจะทำให้มัน ไม่สิ ไอจะไม่ ขออะไรจากยูแล้วกัน ยูคิดว่า ยูจะทำให้ไอรู้สึกดีมากกว่าที่เป็นอยู่ได้เหรอ
ก็อาจจะทำได้นะ
ถ้ายูคิดว่ายูทำได้ ยูก็เดินหน้าตามหัวใจตัวเอง ไอจะไม่ห้าม ยูโอเคไหม ยูได้ยินที่ไอพูดไหม เอ้า
One eternity later.
ยูไม่เคยมีแฟนมาก่อน
ใช่
บันเดย์กับยูไอกับยูคือแฟนคนแรก
ใช่
โอเค ไอจะให้โอกาสยู เริ่มจีบไอ เพราะปกติ ไอไม่จีบใครก่อน แล้วอีกอย่าง ไอจะลองให้โอกาสยูดู ยูโอเคไหม
โอเคครับ
เรามาสร้างเหตุการณ์สมมติกันดีกว่า เดี๋ยวไอจะเดินมาทางนี้ ยูเดินมาจากทางนู้น แล้ว คิดว่าสถานการณ์นี้ เราเจอกันครั้งแรก ด้วยความบังเอิญ ถ้าอยู่บังเอิญเจอไอ แล้วอยู่ชอบ ชอบไอ ก็ ให้อยู่ เชิญเต็มที่ โอเคนะ
อือ จะเอาแบบนั้นเหรอ
แล้วยูจะเอาแบบไหนล่ะ หรือยูอยากเจอไอที่ไหนอะ
ไว้ให้มันหมดแฟนเดย์ก่อนไหม
มันจะหมดแล้วนะ
จะหมดแล้วเรารู้จักชื่อยัง
ค่อยรู้จักนี่ เราก็ต้องรู้จักกันใหม่ไม่ใช่เหรอ ฮะ
โอเค
ถูกไหม ยังไงเราก็ต้องรู้จักกันอยู่แล้ว
แต่ว่าเรากลับกาลาดกันก่อนไหม เดี๋ยว
เดี๋ยวให้เพื่อนไอมารับ
พาขี่หลังกลับไปไหม
ยูจำได้เหรอว่าไอขออยู่เป็นแฟนตอนไหนอะ ไม่มีอะไรหรอก ไอก็อยากจะบอกว่าไอก็จำไม่ได้เหมือนกัน อย่าบอกนะว่ายูจำได้
ไม่ได้
<laughs> ตอนนั้นคงไม่มีสติที่จะจำมาแล้วล่ะ <laughs> ใช่ไหมล่ะ
ใช่ มาแบบงงๆแล้วก็รัวๆจนนิ่ง
เหมือนโดนยงชุนอะ
ใช่
<laughs>
สุดเลยล่ะ
แล้วไงต่อ
แล้วก็ทำตัวไม่ถูกเลย
มัน
จน dead air
แล้วตอนนี้ทำตัวถูกยัง
ถูกแล้ว
อืม ก็ดีแล้วไง เป็นเขิน
อยากฟังเพลงหนึ่งร้องเพลงให้ฟังได้ปะ
อยากฟังเพลงอะไรครับ
ฝนตกไหม
เอาแบบ เพราะ
ไม่เพี้ยน
อือโอเค โอ้ที่รักยูต้องชอบไอที่ไอร้องเพลงเพี้ยนสิ เพราะว่ามัน limited edition อย่างงี้ ยูมาอยู่ทางขวาได้ไหม
นี่ไม่ขวาเหรอ
ทางซ้ายไออ่ะ มาอยู่ใกล้ๆหัวใจมา
อีกแล้วนะ
<laughs> อีกแล้วนะ ใช่ไหมอีกแล้วนะ ขนลุก
งั้นยืนตรงนี้
ทำไมอ่ะ
ใจเราจะได้ตรงกันไง
มันไม่ตรงหรอก
ทำไมถึงไม่ตรงอ่ะ
ไม่ตรงหรอก เพราะว่า หัวใจเรามันอยู่ข้างกันมันจะตรงกันได้ยังไง ฝนตกอีกแล้ว คืนนี้คงหนาวกว่าคืนไหนไหน ตัวฉันก็ใช้ชีวิต ไป แค่ผ่านผ่านไป เท่านั้น เท่านั้น ก็คิดถึงเธอ อยากรู้ว่าเธอน่ะเป็นเช่นไร ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แบบไม่ตั้งใจ เท่านั้น แค่เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหม เธอไปดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป และฉันก็รู้ดีว่าข้างๆเธอนั้นมีเขาใช่ไหม และคนคนนั้นดูแลเธอดีหรือเปล่าถ้าเธอยิ้มก็ดีใจ แต่ตรงนี้ฉันไม่มีใคร ในคืนที่ฝนโปรยลงมา
ขอบคุณครับ
ที่รักขอไอ้ก็ต้องร้องให้ฟังปะ ที่รักอยากได้อะไร
อยากได้แฟนเดย์ทุกวันได้ไหม
ไกบอกแล้วไง ว่า เปิดโอกาสให้แล้ว อยู่ไม่ต้องรับมันไปก็ได้
ครับ
โหไอ้เต้าเอ้ย เวลาแฟนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะ
กลับกระดาษไหม
ไปดิ
ขออุ้มนะ อยากไปแบบเร็วๆหรือช้า
แล้วแต่ยูสิ
ๆงั้นช้าๆละกัน
ไออยู่บน ไออยู่บนหลังยูนี่ ยูมาถามไอว่าอยากไปช้าๆหรือไปเร็วๆแต่ไออยู่บนหลังยูนะ ไออย่างไอก็ไม่ได้เดินด้วย <laughs> แล้วทำไมยูต้องอยากมีแฟนดีกับไอทุกวันเลยล่ะ
ก็อยู่ด้วยแล้วมีความสุขอะ ก็เลยอยากอยู่ด้วยตลอด
ไอเนี่ยนะไอเป็นความสุขของไอได้ด้วยเหรอเอ้ย ไม่สิไอถามว่าไอเป็นความสุขของใครได้ด้วยเหรอ
ได้สิ ก็เป็นอยู่นี่ไง
ได้อยู่นะ เขาไว้อยู่นะทุกคน อืม คำว่าแฟนของไอเหรอ เราไม่ต้อง พยายามทำให้กันและกันยิ้มก็ได้แต่เราแค่ไม่ทำให้มีความทุกข์ก็พอ อยู่เป็นความสุขให้กันก็พออย่าอยู่เป็นความทุกข์ให้กันเลย อยู่จะไม่คิดจะพูดอะไรกับไอเลยเหรอ เวลาที่เราชอบใครมากๆอ่ะ เราจะพูดไม่ถูกใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วล่ะ
<laughs> ไอเคยผ่านมาก่อน ไอล้อเล่นนะ อยู่คงไม่ได้ชอบไอหรอก ย่อทำไม
ก็จะได้นานขึ้น
<laughs> นานอะไรอ่ะ
ก็จะได้ถึงกะลาดช้าๆไง
เอ้า ทำไม
อยากอยู่ด้วยนานๆน่ะ ว่าถึงซะและ
อืม ถึงซะแล้ว
ใช่ ถึงซะแล้ว ว่าแต่เรารถมาเก็บทันไหมน่ะ
ไม่ทันอ่ะ อย่าบอกนะ
ว่าต้องเดินไปสอนอ
ทำไมอ่ะไปเบิกรถเหรอ
ใช่ ต้องไปเบิกรถที่สอนอนะ
ต้องลองไปดูสิปล่อยไอก่อนค่ะไอเดินได้ค่ะที่รัก
ไม่เป็นไร
หนู ยังจะหิ้วไอเป็นลูกลิงอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ได้หิ้วเป็นลูกลิง
แล้วหิ้วเป็นอะไร
เป็นแฟน
แฟนนี้น่าจะหมดประมาณเอ่ออีกประมาณน่าจะประมาณสองทุ่ม แล้วก็ ยูอยากจะจีบยังไง แล้วแต่ยูเลยนะ เราจะเหมือนรู้จักกันใหม่อีกทีนึง โอเค
โอเคครับ
แล้วยูไม่หนักเหรอ
ไม่หนักครับ
ไม่หนักครับไม่หนักครับ ย่อบ่อยๆเดี๋ยวก็ปวดเข่าหรอก แต่ถ้าไม่มีไออยู่แล้วใครจะนวดเข่าให้ยูล่ะ ฮะ
ก็คงไม่มี
ก็ต้องรอดู ตอนนี้คือเราตื่นเต้นว่าเขาจะกลับมาจีบเรายังไง จีบแบบไหน จะมายังไง เออมันก็ตื่นเต้นดีนะ
<laughs> ตำรวจไปหมดแล้วอ่ะต้องรอประเทศลี
งั้นเราก็ต้องรอตรงนี้ใช่ไหม
ปิดไฟอ่ะ ใช่
โอเค แล้วยูจะไปทำงานกี่โมงอ่ะยูจะไปทำงานทันไหม
วันนี้ป๊าป๊าปล่อยหนึ่งวันอ่ะ
พ่อยูปล่อยยูมีพ่อด้วยเหรอ
ใช่
โอ้ แต่ไม่มีพ่อ เอ้ยมีพ่อก็เหมือนไม่มี นู่นไงคุณตำรวจ
ตำรวจครับ
คุณตำรวจใช่ไหมคะ
ขนมหวานอยู่มาใครอ่ะ
อืม ทำไมอ่ะ
อันนี้ใครอ่ะ
แฟนเดย์
อ๋อที่โอเคแล้วเรากลับไงอ่ะ
เดินเลย
อุ้มหน่อยถ้างั้นอุ้ม
อ้าว
เออตำรวจไปแล้วอ่ะ
เอานี่ไงอยู่ก็ไม่ถามเขาล่ะเมื่อกี้
รอนี่นะ
ทำไมอ่ะ
ลองถามดู
ตัว
คุณคุณตำรวจคะ
ไปส่งหน่อยครับ
ว่า
มันจะมีที่พาวรถเหรอที่พาวรถอยู่ตรงไหน
อะไรทำอะไร
อยู่ข้างใน
ทำอะไรกัน
ผมไปส่งหน่อยครับผมโดนจับอ่ะ
ไอจะเอาที่พาวรถค่ะไอจะเอารถ
นี่ไงเดี๋ยวกลับกับขนมหวานก็แหละ
อืม
ไอเราอยู่หน้าโรงพัก
มาเดี๋ยวไอลงไปเอารถ
อ่ะ มีเงินในตัวไหม
เท่าไหร่อะคะ
พันสอง
โอ้ my god ไม่มีกำลังวิ่ง
จะพาเหรอ
ใช่ค่ะกำลังจะวิ่งไปหาเอาตังค์อยู่
พาเลย
โอเค เดี๋ยวมาค่ะ ไม่มีรถให้พาว ไม่มีรถ <laughs> มันไม่มีรถอะ
<laughs>
ไอจะมีอะไรจะบอกอะ
อ่ะฮะ
อีกอย่างหนึ่งเลยนะ คือไอ้บื้อ ไอ้บื้อมากด้วย เข้าใจไหม
เข้าใจครับตำรวจก็ไปแล้วด้วย
เนี่ยแหละ แล้วปล่อยให้ไอ้บื้ออยู่ตรงนี้ แล้วไอ้ก็จะเอาตังค์คืนให้อยู่
เก็บไว้ก็ได้ครับ
ไม่เอาครับ
ให้อุ้มไหม
ยูชอบอุ้มเหรอ
ใช่
ถ้ามันมีความสุขแบบนี้ทุกวันก็คงจะดีเนาะ แบบว่า ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ไม่ต้องคอยระแวงระวังอะไรกัน เข้าใจกันปลอบใจกันมีความสุขด้วยกันแล้วเราก็จะเดินอย่างนี้ทำไมเนี่ย ถ้าให้เทียบไอ้นิสัยเหมือนประเภทสัตว์ประเภทไหนอะ
เหมือนอะไรดี คิดไม่ออก
เหมือน อุ๊ย มีคนอยู่ข้างหน้าด้วย ตอนนี้ นิสัยส่วนตัวอยู่เอ้ยนิสัยส่วนตัวไอยูก็รู้แล้วเหลือแค่อย่างเดียวคือรายละเอียดในการใช้ชีวิต พูดถูกไหม
ก็ถูกครับ
ครับ แล้วไอก็เดินแซงอยู่อีกแล้ว อือฮึ
นี่ขนาดวนไปแล้วนะเนี่ย
อืมอ่ะเอาใหม่
แล้ววันนี้เห็นหน้าผิดกรรมพันธุ์ปะ
ไม่
เห็นผมสีอะไร
ไหนดูหน่อยดิ <laughs> น่ารัก
เย้ยถามสีผม
ทำไมอ่ะ ไม่อยากน่ารักเหรอ ก็น่ารักดีอ่ะน่ารักกับไว้นี่ไง
แบบนี้อีกแล้วอ่ะ
จนเหรอ
ใช่ แต่ยังไม่ถึง dead air นะ ไม่เหมือนเมื่อวานอ่ะ
อืม ทำไมอ่ะ
เมื่อวานมาแบบรัวๆไม่พัก
ก็วันนี้ให้พักหายใจก่อนไง
แล้วก็ไปเลย เมื่อวานเหมือนโดนหยงชุนแบบสุดเดี่ยวไม่ได้สวนเออร้องเพลงห่วงได้ไหมอ่ะได้ดิเมื่อวานยังร้องอยู่เลยใช่
อืม หวง ทำไมอ่ะ
ร้องร้องร้องเดี๋ยวบอกว่าให้ร้องทำไม
<coughs> แค่ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้น เว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม เวลาเธอนั้นมองใครก็กลัวก็จะคิดไปไกลได้ไหม นับแต่ได้แค่พอยิ้มไหม กลัวว่าเธอนั้นเจอใครที่ทำให้เธอนั้นเสียใจ พอเท่าที่ฉันมองดูก็ยังไม่เห็นใคร ที่ไม่ว่านานแค่ไหนก็เจอไม่หวั่นไหว แค่หันมามองอยู่ไม่ไกล Just look around you Oh baby
ที่จะบอกก็ตามเพลงเลย
โอเค โอเค
โอเคโอเค
อีกครึ่งชั่วโมง ยินดีที่ไม่รู้จักนะ
ฮะ
ยินดีที่ไม่รู้จักนะคะ ที่รัก
ยินดีที่ไม่รู้จัก
อืม ก็ไม่รู้จักจริงๆนี่นะ
Tell me I'm the only one. Tell me I'm the only one.